อยู่กับ Black Squad ครับผมครับ อยู่กับสไนเปอร์ เบลเทอร์ เอาไหนอะไปไหนหมดอะ โล
เออ
เอา
เรียกร้องเหรอเรียกร้องเรียกร้อง
<laughs> เรียก
เรียกร้องเรียกร้อง
เดือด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 แขนเริ่มแขนแล้วเนี่ย แขน
แล้วเริ่มมี
แน่
ไฟออก
แน่ข้างบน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  โอ้
บอกผมกับผมเนี่ยแหละอยู่ข้างบน
ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ผมหลบไม่ทันไง
โอ้หัวสองหัวไอ้สัตว์
เอ้า โอ้ ซ้ายก็มาขวาก็มาเอาเข้าไป งามไส้เลย
คุณเอกลองพูดกับผมดิบวมไหมบวม
เออได้ยินไหม
บวมโอ้ย
บวมบวมบวมอ่ะ
หลอนเลยใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งสไนรวยไอ้สัตว์ บวม
<laughs> ปั่นใหญ่เลยนะปั่นใหญ่เลยนะ
ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งสไนรัว
แม่งซ้อนสองว่ะ ผมเจอทีมอะไรของผมวะเนี่ย มีแบบเพื่อนมาแล้วแบบแม่งเข้ามาแล้วแม่งไม่เล่นนะเว้ยแบบมายืนอื้ออย่างนั้นอ่ะ จริงๆนะ
กำลังเลือกอยู่เอาปืน
ยืนอื้ออย่างนั้นอ่ะ แป๊บหนึ่งนะไอคนที่ยิงผมมาแป๊บหนึ่งนะผมกำลังขึ้นไปหาแป๊บหนึ่ง นะ ผมกำลังขึ้นไปหานะแป๊บหนึ่งนะ
เออทาตาน่าจะมาสู้ทาตาน่าใช่ไหม อุ้ยไอ้เหี้ยนี่ปืน
ทำไม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาทำไมไม่ไอ้บ้านนา
โอเค
น้องไม่ต้องกลับคืนมา
เดี๋ยวผมไปรอบหนึ่งผมบอกเลยว่าผมไปรอบหนึ่ง คนเล็งรอผมไว้เลย
เล็งรอแล้วเล็งรอแล้วไงเล็งรอแล้วนี่ไง
เอ้ย ยิงทะลุมาเหรอ
จะรู้ตัวคุณมันวับไปวับมา
แสดงว่ามันเป็นที่สัญญาณผมนี่ว่า สัญญาณผมน่าจะไม่ดีอะ ไหนข้างบนข้างบน ไอเวนวะใครอยู่ข้างบนวะ
บวม บวมบวม ห่วยเหี้ยเนี่ยปืนยิงเอื้อเหลาเหลา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโดนสนาม
ผมแพ้แน่เลยแมตช์นี้เพราะว่าเพื่อนแม่งเข้ามาแม่งไม่เล่นเลยอะดูดิ แม่งมายืนแบบควายๆอย่างนั้นน่ะ บ้าเปล่าว่าบาคนแตก
โคตรแม่น
แน่แน่
ไอ้เหี้ยสไนรวยสัตว์
ปิงไม่ไหวว่ะ
200เท่าคุณปะวะ
เรามารับมีดกันดีกว่า
เราออกห้องไป เราเหลือแค่3คนเหรอ
มามีดกันดีกว่าคุณนัท
บวมบวม <laughs> ใครไม่รู้แต่ผมบวมไปแล้วอะ
อุ้ยเหี้ยข้างหลัง
บวมบวม
บวมเลย ไอ้คุณอาร์ตดีกว่าไอ้ตัดมาหลัง
<laughs> บวมใส่บวมไหมผมอะ <laughs> อยากปั่นอะอ้าวมาดิมาดิคุณเอกโต อะไรเอ้าทำอะไรคุณทำอะไรผมคุณทำอะไรผมทำอะไรผม
เฮ้ยคุณเอาเพื่อนมายิงอ่ะ คุณเอาเพื่อนมายิงอ่ะ
เอ้าเพื่อนอะไรทำอะไรผมไหนอะไหนอะเอา
เฮ้ยยังไม่ฟันไม่โดนวะ โดนหนึ่งทีหนึ่งทีเดียว
ใครโดนผมใครโดนคุณโดนเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
บวมบวม
ไม่ผมฟันโดนคุณไม่แต่คุณมันแบบมันทะลุอะ
มีอีกมีอีกมีอีก ไหนวะใครมีอีกวะ
จึ๊
โอ้ยโห 3ตัวเลยเห
หลับ
ผมเก็บให้แล้วเก็บให้จะได้ไม่ทะเลาะกัน
รอ 3ตัวเลยเหรอ เอะไม่อยากปั่นเลย
บวมบ๊วมคุณอาร์ต
เดี๋ยว แป๊บนึงนะ สตีฟโจนใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะสตีฟโจนแป๊บหนึ่ง ระวังตัวให้ดีสตีฟโจน
โอ้ผมรออยู่ครับ
หลังขาดบวม
นี่ไงรออยู่นี่ไงรออยู่ นี่ไงรออยู่นี่ไง
อุ้ยไอเนี่ย ไอเหี้ยตัวคุณโคตรวาร์ปอ่ะคุณอาร์ตไอชิบหาย
เอาไหนวะไหนสตีฟโจนวะสตีฟโจนไปไหนวะ
แม่งตัวอย่างวาร์ปเลย
ตัวอย่างวาร์ปอ่ะ แบบเดินทะลุอ่ะ
ยิงไม่ได้เลย
เนี่ยบวมบวม
เอา เอ้ย
บวม มาขึ้นมาเอามีดมารับกันคุณอาร์ตข้างบนเนี่ย
แป๊บหนึ่งผมกำลังบวกไอ้ทีนี้อยู่ บวมไปแล้วบวมไปอีกหนึ่ง ผมบวมไปแล้วเดี๋ยวผมไปหาคน ไม่ต้องใช้แล้ว sniper อะตอนเนี้ยเอาอีกใครแม่งยิงมาวะ เฮ้ยผมหลบได้นะเว้ยเมื่อกี้ ผมหลบได้นะเมื่อกี้
อุ้ยไอ้เหี้ย ข้างหลัง
แน่
มาคุณอาร์ตมารับกันดีกว่ามา
แป๊บนึง
มีดมารับเลย
ผมขอบวมไม่นี่ก่อน
ครับ
โอ้ยอะไรวะยิงมันก่อนเนี่ยยิงไม่ตายบ้าบอคอแตก
อุ้ยบวม
อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยโดน
อุ้ย ยิงผมตอนไหนวะ ปวดจิตเลยเนี่ยอย่างงี้
โอ้ยเหี้ย
แน่ ตัวเดิมด้วยนะ ยืนที่เดิมด้วยนะยืนที่เดิมด้วยนะ ยังไม่เข็ดใช่ไหม สายปั่นนี่มาเนี่ยเราเนี่ย <laughs> เล่นกันโคตรปั่นเลย
เฮ้ย
มาแล้วใช่ไหม
เฮ้ยทำไมผมยิงไปก่อนมันไม่ตาย
มาทำไม โหเหมือนกันเลย
ปิงไป
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยเพื่อน
แต่ว่าปิงมันไม่เท่ากัน
กระสุนทะลุอ่ะ
เอ้าข้างบน ใหญ่ได้ข้างบนนะเจอกันตัวข้างบนแป๊บหนึ่งรอผมแป๊บหนึ่งตัวข้างบนเนี่ย นะ
โอ้โห
เดี๋ยวได้บวมเลย
จะได้บวมอ่ะ
โอ้ยตัวข้างบน มาทำอะไรมาทำอะไร มาทำอะไร มาทำอะไร วิ่งรอบแมปเลย มาทำอะไรวิ่งมาอีกแล้วมาทำอะไร เอ้า
โอ้โหยิงไปแล้ว
นี่เขาไม่เล่นมีดกันแล้วเขาไม่เล่นแล้วมีดเขาเล่นปืนกันอยู่เนี่ย
<laughs> บวมบวม
โผล่หัวมาสิโผล่หัวมาสิเฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะโดนเต็มๆอ่ะ อะไรอ่ะ บั๊กปะเนี่ย
ปอปลาสระอิง
<laughs>
วักไปเลย
ปอปลาสระอิง งองู
โอ้ยเหี้ยนี่
บั๊กปะเนี่ยอุ้ย
ปริง
อะไรวะผมว่าผม เร็วแล้วนะ เอ้า บวมบวมไหมอุ้ยบวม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 นี่หว่าบวม
บวมบวมบวม
ยิงถูกตัวด้วยว่ะ
นี่หว่า บวมนี่หว่า วิ่งมาทำไม นักหนา วิ่งมาทำไมนักหนา บวมรัวๆผมบอกเลย <laughs> บวมรัวๆระบมบวมจนระบมอะตอนเนี้ย
อืม <laughs>
<laughs> โอ้ยโอ้ยแม่งยิงไม่ทันเลย เห็นแล้ว แต่ผมไม่ทันเนี่ย ไหนวะอ้าวข้างบนอีก โอ้ยเวร
บวมจนระบม บวมไปทั้งตัวใช่ไหม
<laughs> เออ โอ้โห
บวมนะครับบวม
โอเคบวมรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรู้เรื่องรู้กันรู้กัน
<laughs>
รู้กันรู้กันเดี๋ยวรู้กันเลย
เพื่อนบังไอ้เนี่ย
รู้กัน
ทำไมมันมากันเยอะจัง
รู้กันอุ้ยโอ้โหโดนสวน
เออเพื่อนแม่งบัง โอ้ยเฮ้ยเอ้ยยิงอะกระสุนไม่ไปตรง
เข้าใจ
Objective almost complete. Don't quit now.
ไอตัวข้างบนเนี่ยแม่งหลอยผมจังเลยนะ หลอยผมหลายครั้งแล้ว ไอเวนเนี่ยหลายครั้งแล้วเยอะเกินไปละ แน่โอ้ย หลายรอบแล้ว แม่งต้องขึ้นไปเอามาหน่อยแล้ว ไม่ไหวแล้วปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว เกินไปเกินไปทำงี้มันเกินไปบางที โอ้โห ผ่านด่านนี้ไม่ได้ด้วย ไปไปมาแม่งคนเริ่มเต็มเลย คนเล่นเต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ย
หัวแตก
ตัวบนแม่ง ใส่หลอยเนี่ยว่ะตัวบนเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
แตกแล้ว โอ้ซ้ายก็เจอขวาก็เจอ ซ้ายก็เจอ
สามตัวคุณอาร์ตชนะแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก
ใช่เหรอ
โอ้โห
โอ้ยหัวสุดท้ายด้วย <laughs>
เออ
Lost.
เออบวมบวม
อือ แขนแขนแขนเนี่ย
อะไรยังไงผมก็ได้ที่สองอยู่ดีอะที่สองที่สามอยู่ดีอะ เพราะว่าที
บวมไหม
อืม
มผมตอนแรกมันยืนนิ่งๆกันไง
ผมที่สามอะ
อ่าฮะ
ไม่เป็นไร ผม
บวมบวม
อยากได้ที่หนึ่ง
สนุกอยู่เกมนี้
ไอ้คนนัดได้ที่สองอะ
โอ้ครึ่งร้อย <laughs> จำไว้นะครับ 25%นั่นคือของผม
เหี้ย บวมบวม <laughs>
25% นั้นมันคือของผมและ
บวมบวมบวม
การตายครั้งนั้นอ่ะการตายอีก20เกือบ อีก15%ก็คือของผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ตายเยอะจังว่าตั้ง27
ค่อย ส่งแมตช์แบบ ทีม
เอาด่านใหม่มั้งไหม
ฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ด่านทนาย
เรามาแก้แค้นกันใหม่ผมต้องไปนอนก่อนแล้ว
โอเคโอเค
เอ้า รีบไปไหนอ่ะโอ้โห
โอ้ตีห้าให้หากูทำงานเก้ากูทำงาน8
<laughs> โอ้โอเค
โมงเช้า
โอเคโอเคโอเคเจอกันใหม่ครับผม
ไปต่อเลยคุณนะต่อไป
สนุกมากวันนี้
ครับ
เออโอเคโอเคคุณนะไปต่อดีกว่าไปบวมดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนสักครู่ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมนะครับก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยครับผมนะครับก็ฮ่าๆครับผมขำๆเล่นกับเพื่อนนะครับ ในปี 2020 นี้ครับผมนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับผมครับที่รับชมรับฟังครับผมเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กันด้วยครับผมนะครับผมสวัสดีครับผม ติดตามเพจผม artgamerth ได้ทาง Facebook ครับผมนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจ แล้วก็กดไลค์แฟนเพจให้กันด้วยครับผมนะครับก็ผมจะ live stream สดแล้วก็ วิดีโอครับผมนะครับก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ครับผมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผมนะครับสวัสดีครับผม ฝากไปด้วยแล้วกัน สวัสดีครับ